และตอนนี้ผมอยู่กับคุณครูสลาคุณวุฒินะครับจากบริษัทแกรมมี่โกลด์นะครับผู้แต่งเพลงและขับร้องเพลงบ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับจองครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการตอนแรกฟังชื่อเพลงนึกว่าเอาเพลงของคุณสอนคีรีศรีประจวบมาร้องใหม่หรือมาแต่งใหม่ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เลยนะครับบ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับ
เพลงเขียนขึ้นมาใหม่ นะครับ คือมันมาจากที่เราได้ยินจริงๆนะฮะซึ่งเป็นแรงบันดาลใจก็คือว่าในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ที่น้ำมาหนักๆนะ
ครับ
จะเป็นตัวเราก็ตามหรือเพื่อนพ้องเราที่อยู่รอบข้างเนี่ยเวลามีคนโทรมาปรับทุกข์มาเล่าเหตุการณ์ว่ากำลังโดนน้ำท่วมเนี่ยคำหนึ่งที่เป็นเสมือนบอกเล่าก็ได้หรือปลอบใจก็ได้ก็คือไม่เป็นไรบ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน
แสดง
มันเหมือนเป็น คำบอกเล่าด้วยว่าเราก็โดนในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นการ ปลอบใจคนที่โทรมาให้ทุเลาลง